ตุ่นมหาพอยต์เปิดบริการช่องทางใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม HONKAISTARRAIL ใช้ UID Server และชื่อตัวละครเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมหาพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับผม โดยคีย์นั้นก็จะอยู่ใน quest ที่มันต้องใช้ Use Sensor to configure the patrol route นะครับผม โดยหลายคนเนี่ยจะใช้เซนเซอร์กันไม่เป็นนะครับผม ให้เรากดที่ตัว H เพื่อดูรายละเอียดของเซนเซอร์กันได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครแบบยังไม่รู้เนี่ยให้ทำตามผมได้เลยนะครับผม ก็เริ่มแรกเนี่ยให้กด Tab ค้างไว้ก็จะขึ้นหน้าต่างกลมๆแบบนี้ขึ้นมานั่นเองครับผม จะเห็นได้ว่ามันจะมีเมนูหลายอันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกสลิงกับเซนเซอร์นั่นเองครับผม ให้เรากดที่เซนเซอร์ครับ พอเรากดที่เซนเซอร์เสร็จแล้วเนี่ย ตรงเมนูที่เราต้องกดตัว T ครับผมเพื่อโหนเป็นสลิงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเซนเซอร์แทน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถกดตัว T ครับผมเพื่อที่จะใช้เซนเซอร์ได้เลยนั่นเองครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการใช้เซนเซอร์ ก็ถ้าใครชอบคลิปไกด์ quest ประมาณแบบนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใจกันด้วยครับผมให้ถึง 3,000 Subscribe 4,000 Subscribe 5,000 Subscribe กันไปเลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ